ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับ วันนี้ผมจะพามาดูต้นตระกูลออมนะครับ ตัวนี้คือ T24 นะครับ ตัวด่างนะครับ นี่ก็พี่จริงเขาต้องด่างนะครับด่างแบบนี้ครับ เขียวขาวนะครับก้านแดงขีดแดงๆนะครับ อันนี้ก็ด่างนิดหน่อยครับ ตัวนี้ก็ด่างนิดหน่อยครับ ถ้าด่างแบบนี้ครับจะสวยครับ ผมคิดว่ามันก็คือต้น ออมเงินด่างครับตัว T24 เนี่ยครับ แต่ส่วนมากแล้วใบเขาจะออกขาวเยอะครับ จะไม่ค่อยด่างครับ ถ้าดูเผินๆแล้วเหมือนกับต้นออมเงินครับเฉยๆครับ เพียงแต่เขาด่างครับด่างเขียวเนี่ยครับ ก็จะสวยไปอีกแบบนึงครับราคาเขาก็จะแพงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งครับจากต้นออมเงินธรรมดานะครับ เห็นไหมครับ ถ้าไม่มีเขียวเขาก็จะเหมือนกับธรรมดาครับ ตัวนี้ก็ได้รับความนิยมอันดับหนึ่งระดับหนึ่งครับ ไม่ถึงกับมากครับ เพราะพวกนี้ให้ ใบด่างนี่ไม่เสถียรนะครับเดี๋ยวด่างเดี๋ยวไม่ด่างพวกนี้ครับแต่ว่าไม่ด่างเป็นส่วนมากครับผมสังเกตดูแล้วครับถ้าด่างก็ด่างนิดหน่อยพวกนี้ครับ นิดหน่อย จะไม่เยอะ ตระกูลนี้ก็จะชอบแสงหน่อยๆนะครับไม่ถึงกับใต้ในร่มนะครับแต่ก็ใต้แสลม 60% นะครับ ถ้าเขาได้แสงสีเขาก็จะเข้มขึ้นนะครับ ถ้าเราไว้ในร่มสีเขาก็จะ drop ลงครับคือจะจางนะครับถึงแม้เราจะเอามาออกแดดอีกครั้งหนึ่งสีเขาก็จะไม่เข้มขึ้นนะครับนอกจากใบใหม่เขาจะขึ้นใหม่นะครับ ตัวนี้คือ T24 นะครับ ตัวด่างนะครับ เขาที่เป็นใบเล็กๆครับถ้าเต็มกระถางนี่ก็จะสวยนะครับ แต่บางใบเราก็ลุ้นใบด่างนะครับถ้าเขาออกมาครับ เลี้ยงไว้ตั้งโต๊ะทำนองนี้ครับจะสวยครับเป็นกระถางเล็กๆครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวครับที่ผมข้องใจนะครับ ชื่อเขาไม่รู้จริงๆนะครับ เพราะเขามีแบบคล้ายๆกันหลายตัวนะครับ ตัวนี้ครับ อันนี้คือต้นโตเขานะครับ หรือถ้าใครทราบชื่อแล้วบอกด้วยนะครับ เพราะผมเข้าใจว่ามันเหมือนกับตัว T25 ครับ ลักษณะใบแบบนี้ครับแต่เห็นเขาบอกว่า T25 ในเมืองไทยหรือว่า บ้านเราอะครับ เขาบอกไม่ได้สั่งเข้ามาหรือไม่มีพวกนี้ครับแต่บางคนเขาบอกมีนิดหน่อยครับ ผมก็ไม่รู้ว่าของผมนี่มันจะใช่หรือเปล่านะครับ ต้นเล็กอีกต้นครับ อันนี้คือตอนที่ผมซื้อมาใบเขาจะเป็นเล็กเรียวยาวพวกนี้ครับ แต่พอเขาโตมาอีกระดับหนึ่งใบเขาก็จะกว้างขึ้นครับ ตัวนี้เขาจะด่างสวยครับ มันมีอยู่3ตัวครับที่เหมือนกันนะครับผมเห็นในรูปนะครับ แต่ว่าตัวนี้ครับคล้ายตัว T25 ครับ แต่บางคอมเมนต์เขาบอกว่าในประเทศไทยนี่ไม่มีหรือว่ามีเป็นส่วนน้อยครับเลยไม่ค่อยแน่ใจครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวครับที่ไม่ทราบชื่อนะครับ มาคนละที่กันครับ2กระถางนี้ครับ แต่ก็ด่างสวยทั้งคู่นะครับ พวกนี้ผมก็ปลูกโดยมะพร้าวสับเหมือนเดิมนะครับก็บ้านผมในส่วนมากจะใช้3อย่างครับ กาบมะพร้าวสับ ขุยมะพร้าว แกบดำพวกนี้ครับ ถ้าเป็นแคนตัสก็ผสมทรายเข้าไปนิดหน่อยพวกนี้ครับบ้านผมจะใช้สูตรประมาณนี้ครับแต่ว่าสูตรนี้มันเป็นสูตรของใครของมันนะครับแต่ละบ้านจะไม่เหมือนกันครับ สูตรบ้านนี้อาจจะเป็นอีกสูตรหนึ่งเพราะว่าแต่ละที่อากาศ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ บ้านนี้อาจใช้สูตรนี้สวยไปใช้อีกบ้านอาจจะใช้ไม่ได้เลยก็ได้นะครับ นะครับถ้าใครรู้นี่คอมเมนต์ด้วยนะครับ มันมีอยู่3ตัวคล้ายกันครับ แต่ตัวนี้น่ากำลังเลื้อยอยู่นะครับเดี๋ยวอีกหน่อยเราค่อยได้ตัดกันแล้วครับตัวนี้ครับ เพราะผมจะไม่ค่อยให้มันชอบเลื้อยผมชอบให้มันเป็นกระถางก็มีใบอยู่ประมาณสัก 4-5 ใบก็จะสวยครับ ถ้ามันเลื้อยขึ้นไปมันจะรกครับผมเลยไม่ค่อยชอบครับ เพราะฉะนั้นเราก็ตัดลงนะครับ ตามทรงที่เราชอบครับ ตัวนี้ก็ผมก็เห็นเขาเลี้ยงในกระถางเล็กๆหากระถางน่ารักน่ารักมาใส่นะครับ เขาจะใบเล็กๆครับเต็มไปหมดเลยครับ ตัว T24 เนี่ยครับ ถึงแม้ใบเขาจะขาวหมดไม่ด่างก็สวยนะครับ คล้ายๆบอนต้นเล็กๆนะครับ แต่พวกนี้ไม่ค่อยดูแลอาจจะใส่เยอะก็ไม่เป็นไรนะครับ แสง พวกนี้คือจะชอบแสงนิดหน่อยนะครับ ไม่งั้นสีเขาจะ drop ลงนะครับเจือจางลงนะครับ สีเขาจะไม่เข้มนะครับตามตรงสายพันธุ์ของเขานะครับ แต่ว่าถ้าแดดร้อยเขาก็ไหม้เหมือนกันนะครับตรงสีขาวครับ ตัวนี้ผมก็ใช้สูตรดินเหมือนเดิมครับ แต่พวกนี้เราขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อได้ครับเพราะหน่อเขาเยอะนะครับนะ แต่บ้านเราเขาเรียกว่ามันแตกแขนงครับ ก็ในการแยกหน่อ หรือว่าใช้ยอดนะครับชำนะครับ ก็สวยไปคนละแบบครับ ถ้าด่างเยอะๆก็จะสวยนะครับ แม้จะใบแต่ละใบก็ด่างนิดหน่อย ขอให้ทุกใบเขาด่างนะครับ ราคาเขาก็จะวิ่งขึ้นเยอะนะครับ ตัวนี้ในท้องตลาดก็ราคาประมาณ200กว่าบาทพวกนี้ครับ250 280นะครับราคา พอจับต้องได้ครับบางคนเขาขายเป็น 500-600 พวกนี้ครับเราก็หาต้นเล็กๆมาปลูกก่อนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นกอใหญ่นะครับ ราคาจะแพงตาม สีรูปทรงกอนะครับยิ่งด่างเยอะก็จะยิ่งแพงเยอะนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะแพงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับก็จะหายากหน่อยครับ ตัวนี้ก็คล้ายๆเงินไหลมาขาวครับเนาะด่างขาว ตัวนี้ผมคิดว่าเป็นตัว T25 ครับพอเขาคอมเมนต์มาก็เลยไม่ค่อยแน่ใจนะครับที่ว่ามันมีน้อยหรือว่าไม่มีเลยนะครับในบ้านเรานะครับ แต่ผมก็ดูในรูปนะครับมันมี3ใบครับแต่ก็เข้าในส่วนของ T25 นะครับ ตัวนี้เจ้าของเดิมเขาบอกว่าไม่ทราบชื่อเหมือนกันนะครับ เขาก็มีความรู้เหมือนผมเลยครับคือมันเหมือนกันครับ3ชื่อนะครับ ก็เลยไม่รู้มันเป็นตัวไหนกันแน่ครับ เขาก็ตอบไม่ได้ เลี้ยงให้กอเขาแน่นๆนะครับเขาจะสวยครับ ให้เขาถูกแดดนะครับครึ่งวันเช้านะครับ เขาจะได้เจริญเติบโตได้รวดเร็วนะครับ เอาไว้ ที่เย็นๆหน่อยก็ได้นะครับ เขาชอบความเย็นนิดหน่อยครับ ตามกระถางที่มีน้ำขังพวกนี้ครับแถวตุ่มน้ำ บ่อน้ำพวกนี้ครับเขาก็จะชอบหน่อยครับ ส่วนการรดน้ำก็รดได้ทุกวันครับเขาจะชอบน้ำหน่อยนะครับ อย่างที่ผมว่านะครับพืชพวกนี้ชอบน้ำแต่ว่าไม่ชอบน้ำขังน้ำแฉะพวกนี้ครับ ขอให้ดินที่เขาปลูกนะครับระบายน้ำได้ดีครับ เราก็สามารถรดน้ำได้ทุกวันนะครับถ้าเขาระบายน้ำได้ดีนะครับ แต่ถ้าว่าเขาระบายน้ำไม่ดีโอกาสรากเน่าจะมีเยอะนะครับสังเกตดูที่ใบนะครับ ใบเขาจะไม่ตึงนะครับก้านเขาจะไม่แข็งนะครับ แต่ตอนนี้ ต้น3ต้นนี้ดูสวยงามครับสุขภาพสมบูรณ์นะครับ ปุ๋ยนี่ผมไม่ค่อยได้ใส่นะครับก็ส่วนผสมดินก็อาหารเขาเยอะแล้วนะครับ แต่ถ้าใส่ได้ก็ดีนะครับ แต่ว่าถ้าใส่มากก็ไม่ดีเหมือนกันครับรากจะเน่าครับมันจะเค็มครับ ก็ลองหามาปลูกกันได้นะครับต้นไม้พวกนี้ไม่กินเนื้อที่เยอะนะครับเป็นไม้จิ๋วไม้เล็กๆพวกนี้ครับ ไม่ต้องการแสงอะไรมากนะครับแค่ปลูกวางทิ้งไว้แล้วเราก็มาดูแลนิดหน่อยครับ เขาว่าเงาของเจ้าของครับจะเป็นปุ๋ยที่ดีของต้นไม้ครับ เราจะได้ดูว่าต้นไม้วันนี้ แตกต่างจากเมื่อวานยังไงครับจะดีหรือจะ ไม่ดียังไงเราก็ดูต้นไม้ก่อนนะครับ นะครับคลิปนี้สับสนครับเรื่องชื่อของต้นไม้นิดหน่อยนะครับ คือไม่แน่ใจ 100% นะครับ ตัวนี้ผมเข้าใจเป็น T24 ตัวนี้เป็น T25 ครับ แต่พอเขาบอกว่าไม่ค่อยมีก็เลยไม่ค่อยแน่ใจอะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ